สวัสดีสวีดัสจ้า มื้อนี้เลิกงานแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวกลับบ้านกันได้จ้า นี่ค่ะบรรยากาศหลังเสร็จงานแล้ววันนี้วันสุดท้ายของสัปดาห์จ้า นี่จ้า แล้วก่อนกลับบ้านนะคะเฮาก็จอดซื้อกระด้งจ้า อยู่ในร้านขายเครื่องจักสานนะคะ มีสินค้าหลายอย่างเด้อค่ะ ใครสนใจหรือผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อได้เด้อค่ะ อันนี้อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านคำบิดเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นไงค่ะ มีสินค้าหลายอย่างจ้า มวยก็มีค่ะ หม้อนึ่งก็มีนะจ๊ะนี่เป็นไงบ้าง สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ราคามิตรภาพอยู่จ้า เป็นบางอย่างนะคะ บางอย่างก็แพงสมกับอันที่เพิ่นเฮ็ดเอาเนาะค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นงานฝีมือเนาะค่ะ ใช้มือทำล้วน อันนี้ก็งามจ้านี่สำหรับผู้ใดอันไปวัดเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่เราก็ได้ไม้กวาดมาหนึ่งอันนะคะ กับกระด้งมาอันนึงจ้า นี่ กระด้งสำหรับใส่ข้าวจ้ะนี่ค่ะ นี่ค่ะไม้กวาด อันนี้เจ็ดสิบห้าบาทเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ได้มาอันนึงจ้า นี่ค่ะ ของเยอะแยะเลย นี่ไม้มือเสือก็มีจ้า นี่ค่ะ นี่มีของน้ำจ้า เอาไปใส่ปลานะคะ มีขนาดน้อยขนาดใหญ่จ้า หลายขนาดนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกันจ้า นี่ค่ะ ระหว่างทางฝนตกจ้า ชุ่มฉ่ำอีกแล้วค่ะ